กลับมาอีกครั้งกับโครงการที่ได้รับผลตอบรับที่ดีที่สุด Gold Trader เทรดแลกแจกทอง 2021 เปลี่ยนคะแนนให้เป็นทอง ทอง และทอง มูลค่ามากกว่า 26,000 บาท เริ่มต้นได้เลยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 มกราคม 2565
สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Gold by MTS Gold ออกอากาศเป็นประจำทุกวันทำการแรกของสัปดาห์ ผ่านช่องทาง Facebook MTS Gold และช่องทาง YouTube MTS Gold Group ครับ โดยเป็นการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำประจำสัปดาห์สำหรับวันนี้เราได้รับเกียรติจากนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัณยศิริประธานกรรมการบริหารบริษัทในเครือ MTS Gold แม่ทองสุขจะมาวิเคราะห์ราคาทองคำกันในวันนี้ครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านนักลงทุนผ่าน MTS Gold แม่ทองสุขทุกท่านนะครับ ราคาทองคำในวันศุกร์ก็ ค่อนข้างมีความผันผวนในวงกว้าง รับข่าวเรื่องของภาวะเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกาที่ปรับตัวสูงขึ้นนั่นเองนะครับ สูงขึ้นกว่าที่คาด จากเดิมประมาณ 0.7 นะครับ ก็ขึ้นมา อีกครั้งหนึ่งมาอยู่ที่ 0.6 โดยภาพรวมของอัตราเงินเฟ้อรายปีของสหรัฐอเมริกาน่าจะอยู่แถวๆ ประมาณ 5 กว่าๆนะครับ 5.5 ราวๆนี้ ทำให้ ตลาดเองก็ ซื้อเข้ามาในตลาดทองคำหลังจากที่ ราคาลงไปทดสอบ 1,770 ราคาขึ้นไปเกือบถึง 1,790 แต่ถูกแทงเทขาย อย่างหนักลงมาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอะไร จริงๆภาวะเงินเฟ้อเนี่ยเกื้อหนุนการขึ้นของทองคำแต่ตลาดกลับกังวลเรื่อง action ของเฟด ซึ่งจะมีการประชุมของเฟดในวันพรุ่งนี้ กับวัน พุธ แล้วก็เร่งอัตราที่จะขึ้นดอกเบี้ย จากปลายปีมาเป็นกลางปี แล้วก็มีหลายคนคาดว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยได้ถึง2 ครั้ง สภาวะตรงนี้เป็นแรงกดดันการขึ้นของทองคำซึ่งก็คงต้องดูนโยบายการตอบรับของเฟด ว่าเป็นอย่างไรในขณะที่ ประธานเฟดเจอโรม โพเวลเองก็ ออกมา พูดยอมรับว่าเงินเฟ้อครั้งนี้เนี่ย ไม่ใช่เป็นชั่วครั้งชั่วคราวและ อาจจะมีระยะยาวไปจนถึงสิ้นปีหน้าด้วยซ้ำสำหรับราคาน้ำมันเองก็ยัง ป้วนเปี้ยนอยู่ที่บริเวณ 70 เหรียญต่อบาร์เรลซึ่งก็ยังเป็น ที่สูง ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่กดดันทำให้เกิดเงินเฟ้อ ซึ่งภาวะเงินเฟ้อตรงนี้เนี่ยก็เฟ้อทั้ง ในทุกๆสินค้า ไม่ว่าจะเป็นสินค้าโภคภัณฑ์อาหารการกิน นะครับเหล็ก ทองแดงอลูมิเนียมขึ้นหมดเลย ทองคำล่ะ ทองคำก็กำลังรอดูข่าวเรื่อง action ของเฟด ถ้าเฟด action ได้แรงได้เร็วทองคำอาจจะขึ้นได้ไม่มากหรือร่วงลง แต่ถ้าเฟด action ไม่มากนัก แน่นอนราคาทองคำมีโอกาสที่จะปรับขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นไป สูง ได้ต่อ ตรงนี้ก็เลยทำให้ตลาดในช่วงนี้อาจจะเป็น sideway บางๆ โดยภาพรวมของ การลงทุนก็ต้องบอกว่ามีความ สับสนและมีความยากลำบากต้องมี ทั้งโปรและคอน ในตัวของมันเอง ในเวลาเดียวกัน ดังนั้นราคาทองคำก็ดูจะเหมือนจอดสนิทบริเวณ 1,782 เหรียญ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ การ ประชุมของเฟดที่จะแถลงในคืนวันพุธ อังกฤษเองล่ะก็มีแนวนโยบายที่อาจจะปรับขึ้นดอกเบี้ยในการประชุม วันที่ 16 ใน 4 วัน ก็มีโอกาส ประเด็นพวกนี้ก็เป็นปัจจัยลบ สำหรับโควิดล่ะ โอไมครอนตลาดก็ดูแล้ว ไม่ได้ ให้น้ำหนักตรงนี้มากมายเท่าไหร่นะ เงินบาทเอง กลับมาแข็งค่าขึ้น อย่างรวดเร็วหลังจากที่วันศุกร์ดีดขึ้นไปครั้งหนึ่ง แต่ปลายตลาดก็กลับร่วงลงมาเช้าวันนี้ก็ลบ 33.50 ลงมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งถือว่า เป็นประเด็นสำคัญที่จะทำให้ แนวโน้มระยะสั้นของค่าเงินบาทนั้น มีโอกาสลงต่อ แนวรับถัดไปจะอยู่บริเวณ 33.20 และ 33 บาทถ้วนนั่นเอง ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ ทองคำของไทยนั้นปรับตัวลดลงในเช้าวันนี้ ทองไทยก็จะมีแนวรับสำคัญอยู่ที่บาทละ 28,000 ถ้วน นะครับ จากการที่เงินบาทที่แข็งค่า แนวรับ 28,000 ก็น่าจะเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งพอสมควร และแนวต้านของทองไทยก็อยู่ที่บริเวณ 28,500 บาทนั่นเอง การลงทุนในทองคำร่วมกับ MTS Gold ก็ให้ความสำคัญ ทั้งในเชิงการลงทุน ในระดับอนาล็อกและดิจิทัล ในอนาล็อกท่านก็สามารถโทรศัพท์ หา Marketing ได้ซึ่งมี Marketing คอยรับโทรศัพท์ได้อยู่ถึงเที่ยงคืนทุกวัน สำหรับนักลงทุนที่ชื่นชอบ การโทรศัพท์และ สอบถามรายละเอียดได้ในการลงทุน โดยเป็น marketing ที่ บริษัทเองก็มั่นใจว่ามีความรู้ความสามารถตรงทางด้านทองคำอย่างเดียว ที่จะช่วยท่าน ในการลงทุนทองคำได้ในขณะที่ ในระบบดิจิทัลเอง หรือระบบออนไลน์ system แม่ทองสุข MTS Gold เป็นผู้นำการลงทุนในทองคำอย่างแท้จริง หมายความว่า ท่านสามารถซื้อขายทอง ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ออนไลน์มือถือ ได้ สะดวกง่ายดายเพียงปลายนิ้วมือ ถ้าลงทุนเยอะท่านก็ สามารถมาเปิดบัญชี Go ออนไลน์กับ MTS ซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ดิโอสยามพาหุรัตน์ ดิโอสยามพลาซ่าพาหุรัตน์ แต่ท่านที่ต้องการออม เป็นเล็กๆน้อยๆอยู่เรื่อยๆ ครั้งละ150 บาท200 300 บาทเนี่ย บาทนี้คือเงินบาท ท่านก็สามารถเข้าซื้อทองผ่านระบบ MGB ซึ่งเป็นระบบออมทองในรูปของเงินบาท ก็จะบอกท่านเลยว่าท่านซื้อได้ทองในราคาบาทละเท่าไหร่ สมมุติว่าท่านลงทุน200 บาทท่านจะได้ทอง สมมุติว่าคือ 0.002 กรัม อะไรทำนองนี้ ก็เรียกว่าเป็นระบบบล็อกเชนที่ closed loop ที่มีความปลอดภัยและมั่นคงเชื่อมกับตลาดโลกได้อย่าง real time 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์ อีกระบบหนึ่งที่ MTS พัฒนาและก้าวหน้ากว่า คนอื่นๆ ในตลาด ทองคำก็คือการผูกกับแอปเป๋าตัง แอปเป๋าตังก็คือลงทุน กับทองคำ เป็นรูปของเงิน US ดอลลาร์นั่นเอง หลายคนชอบเก็บเงิน US ดอลลาร์ก็ มันก็ไม่ได้งอกมีดอก สู้เก็บในรูปของ dollar term แต่ผูกกับราคาทองคำ ในช่วงที่ราคาอ่อนตัวลงมา ท่านก็สามารถซื้อทองคำเก็บ ช่วงที่ ราคาทองคำแพงขึ้นท่านก็สามารถขายได้เงินทันที ทุกอย่างเป็น real time price และ ซื้อขายได้ตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงตี 2ทุกวัน ได้เวลาทำการจันทร์ถึงศุกร์ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจเพราะว่าไม่ต้องรอสมาคมค้าทองคำเปิดปิด ราคาพวกนี้ผูกเป็น real time เป็น Market Price ที่โปร่งใสมาก อยากได้ทองเหรอก็ สามารถซื้อรวบรวมได้เท่าไหร่ ครบท่านก็มาเบิก ทองได้เลย นะครับ สามารถมีระบบจัดส่งได้ทั่วประเทศครับในโลกยุคดิจิทัลแบบนี้ การส่งทองพร้อมประกันเป็นเรื่องที่ทำได้ไม่ยากเลย ก็ขอให้ท่านนักลงทุนติดตามดูว่า จะลงทุนอย่างไรต่อไปในการลงทุนทองคำที่ ยังมีความน่าสนใจตื่นเต้นอยู่เรื่อยๆโชคดีและขอให้ท่าน มีกำไรจากการลงทุนทองคำตลอดไปสม่ำเสมอครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณหมอครับ ขอบคุณนักลงทุนทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรายการนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ ในวันจันทร์ที่ 20 นะครับธันวาคมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ